พรีเมียร์ลีกนัดที่ 24 ของฤดูกาล 2025-2026 คู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคืนวันเสาร์ที่ 31 มกราคม 2569 เวลาตี 3 ณ สนามแอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ 6 ของตารางการแข่งขันลงเตะไปแล้ว 23 นัด มี 36 คะแนน เกมล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะคาราบักไปได้ 6-0 ในเกมแชมเปี้ยนลีก ส่วนในพรีเมียร์ลีก 5 นัดหลังสุดเสมอ 4 แพ้ 1 ส่วนทีมเยือนอยู่ในอันดับที่ 9 ของตารางการแข่งขันลงเตะไปแล้ว 23 นัดเช่นเดียวกันมี 33 คะแนน เกมล่าสุดในแชมเปี้ยนลีกก็เสมอกับทางด้านเปแอสเชไปได้ 1-1 ส่วนในพรีเมียร์ลีก 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 ฤดูกาลหลังสุด 10 นัดนะครับ เป็นลิเวอร์พูลที่เอาชนะไปได้ 7 นัด แล้วก็เสมอไป 3 นัด ส่วนในฤดูกาลนี้พบกันที่เซนต์เจมส์ปาร์คเป็นลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้ 3-2 อีกหนึ่งปัญหาของลิเวอร์พูลก็คือในเรื่องของนักเตะมีอาการบาดเจ็บ จากเดิมนักเตะตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วอย่างอเล็กซานเดอร์อิซัก คอนเนอร์แบรดลีย์ โจนี่เลโอนี่นะครับล่าสุดก็ ทางด้านของแบ็คขวาอย่างเจเรมี่ฟริมปงที่มีอาการบาดเจ็บจากเกมที่แล้วนะครับก็อาจจะ ต้องพลาด 2-3 สัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะครับส่วนทางด้านของโจโกเมสที่มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ในเกมที่พบกับบอร์นมัธเกมนี้ก็ยังไม่พร้อมที่จะลงเล่น ส่วนด้านของอีปูโกนาเต้เกมนี้ก็น่าจะมีรายชื่อหลังจากที่หายไป 3 เกมเนื่องจากว่าติดภารกิจกับครอบครัวนะครับส่วนทางด้านของเคอร์ติสโจนที่เกมก่อนมีอาการป่วยทำให้ไม่มีรายชื่อเกมนี้น่าจะกลับมามีรายชื่อ ส่วนทางด้านทีมเยือนพวกเขาต้องรอลุ้นกัปตันทีมอย่างบรูโน่ กิมาไลส์ ที่พลาดในการลงเล่นเกมที่พ่ายแพ้ให้กับทางด้านแอสตันวิลล่าส่วนในเกมล่าสุดที่พบกับเปแอสเชก็มีรายชื่อสำรองแต่ว่าไม่ได้ลงเล่น นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บก็มีโชลินตัน ติโน่ ดิฟลาเมนโต รวมถึงฟาบินแชร์แล้วก็เอ็มคลาฟสำหรับ 11 ผู้เล่น ในวันนี้ที่คาดการณ์ของลิเวอร์พูลนะครับผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์แบ็กซ้ายน่าจะเป็นทางด้านของมิลอสเคอร์เคส คู่เซนเตอร์เป็นวูจิฟันไดวันนี้อีบูกลับมาก็น่าจะได้ลงสนามในการเล่นคู่กับ ฟันไดส่วนแบ็กขวาที่มีปัญหาตอนนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายสำหรับผู้เล่นปัจจุบันที่สามารถเล่นในแบ็กขวาได้ก็มีวัตารุเอนโด เคอร์ติสโจน โดมินิกโซบอสไลเกมนี้มองว่าทางด้านของอาร์เนอร์ชล็อต น่าจะใช้โดมินิกโซบอสไลในการยืนแบ็กขวาก่อนส่วนในแผงมิดฟิลด์ประกอบไปด้วยไรอันกาเฟนแบกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โฟเลนเวียตฝั่งซ้ายเป็นทางด้านของโคดิกักโปฝั่งขวาทางด้านโมฮัมหมัดซาร่าและหน้าเป้าก็ยังคงเป็นฮูโก้ เอกิติเก้คืนนี้เวลาตี 3ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์พบกับสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด